ตอนที่ 12 หนวดวิเศษ ครั้นล่องเรือมาได้สักครู่ เห็นว่าพ้นอาณาเขตนครผีดิบมาไกลพอสมควรแล้ว พอดีเขาเหลือบไปเห็นบ้านเรือนสองสามหลัง ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ แรกๆเขาพยายามนิ่งมองอยู่ในเรือเป็นนาน ด้วยจะดูผู้คนเจ้าของบ้านเหล่านั้นให้แน่ใจก่อน กลัวว่าจะเป็นบ้านผีดิบอย่างที่เผชิญมาเมื่อคืน และขณะที่เรือของธนญชัยล่อนมาถึงท่าน้ำหน้าบ้านหลังหนึ่ง เสียงร้องครวญครางอย่างเจ็บปวดของหญิงในบ้านนั้น ก็ต้องสะท้อนออกมาธนญชัยรีบเบนหัวเรือเข้าฝั่ง ผูกเชือกกับกระไดท่าน้ำ นิ่งฟังอยู่เป็นครู่ ทั้งแปลกใจ สงสัย ทั้งหวาดกลัวเป็นที่สุด ตาทั้งคู่ของเขาจับจ้องอยู่ที่ประตูบ้าน ซึ่งเป็นที่มาแหล่งเสียงนั้นเขม็ง ราวกับว่าจะให้มันทะลุไปถึงภายในกระท่อม ให้ประจักษ์แจ้งเห็นจริงว่ามันเป็นเสียงร้องของผีหรือคนกันแน่ และหมู่บ้านนี้เป็นที่ไหน ความหวาดกลัวอันเพิ่มทวีคูณขึ้นมาภายในใจ ในขณะนั้นเขาคิดไปว่า ขณะที่ตัวเขากำลังย่างเข้ามาในดินแดนแห่งภูตผีปีศาจที่ดุร้าย ดุจเดียวกับเมื่อคืนนี้ก็เป็นได้ใครจะรู้ เมื่อเวลาผ่านไปอีกครู่ ขณะที่ธนญชัยกำลังแปลกใจสงสัยและหวาดกลัวอยู่นั้น ร่างของนักบวชห่มผ้าขาวมีลูกประคำสีดำสวมอยู่ที่คอ ภายใต้ผมเผ้าและหนวดเครารุงรัง จนเกือบจะมองไม่เห็นใบหน้า มือซ้ายถือไม้เท้าอันยาว เดินนำหน้าคนที่สี่ห้าคนตรงมายังบ้านหลังนั้น คงจะเป็นเพราะกิริยาอาการอันเต็มไปด้วยความเร่าร้อนกระวนกระวาย ไม่ต่างไปกว่าผู้เดินตามหลังของนักบวชผู้นั้นก็เป็นได้ จึงไม่ทันได้แลเห็นธนญชัยซึ่งนั่งอยู่ในเรือที่ท่าน้ำ ห่างจากหน้าบ้านออกมาเพียงเส้นเศษๆเท่านั้น และทันทีที่มาถึง นักบวชผู้นั้นก็ยกไม้เท้าให้มือผลักประตูกระท่อม ให้เปิดออกพร้อมกับก้าวนำหน้าคนเหล่านั้นเข้าไปอย่างว่องไว ท่ามกลางการมองอย่างไม่เข้าใจของธนญชัย ดูเหมือนเสียงร้องครวญครางของผู้หญิงผู้นั้น ที่ก้องสะท้านอยู่เมื่อสักครู่นี้ จะเปลี่ยนเป็นเสียงแผ่วเบาลงไปแล้ว พอที่ธนญชัยผู้อยู่ห่างจากบ้านจะแว่วได้ยิน ชั่วขณะที่นักบวชและผู้ติดตามเหล่านั้นลับหายเข้าไปภายในกระท่อม พร้อมกับเสียงพูดกันพึมพำจับเรื่องราวอะไรไม่ได้ของคนเหล่านั้นดังขึ้น ไม่ขาดระยะจบจนครู่ใหญ่ผ่านไป เสียงร้องของผู้หญิงคนนั้นก็ลั่นขึ้นมาอีก แต่คราวนี้เต็มไปด้วยความโหยหวนครวญครางยิ่งกว่าเดิมเป็นทวีเท่าคูณ และขณะเดียวกัน เสียงคำรามขึ้นอย่างดุเดือดของใครคนหนึ่งก็ติดตามมา ไป เอ็งไปเดี๋ยวนี้ ไอ้ระยำ เอ็งเห็นไหม ไม้เท้าในมือข้ากำลังจะฟาดหัวเอ็ง หากเอ็งไม่ไป ไป รีบไปเดี๋ยวนี้ เสียงร้องอย่างครวญครางยังแข่งกับเสียงคำรามอย่างดุดันนั้นอีกอย่างไม่ขาดระยะ และในไม่ช้าไม่นาน เสียงฟาดร่างคนก็ดังขึ้น จนสั่นสะท้านไปทั่วบ้าน ติดตามด้วยเสียงที่คำรามดุเดือดกว่าเดิม นี่ ไอ้ระยำ ข้าบอกให้ไปยังไม่เชื่อ ข้าจะต้องจัดการเอาเลือดหัวออกมาให้ได้ นี่ นี่ โอ้ยอย่าทำข้าเลย ข้ากลัวแล้ว ข้ากลัวแล้ว เสียงของหญิงคนนั้นโอดขึ้นอย่างไม่ขาดระยะ แต่ เอ็งกลัวก็ต้องรีบหนี อย่าอยู่ที่นี่เป็นอันขาด ไป ไปให้พ้น จะให้ข้าไปไหนล่ะท่านอาจารย์ บ้าน บ้านของข้าอยู่ที่นี่ เอ็งจะอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่มันบ้านคนไม่ใช่บ้านผีอย่างเอ็ง ไป เอ็งรีบไป อย่าเที่ยวสิงสู่กับคนอันเป็นขาด มีทางใดจะไปผุดไปเกิดก็ไปเสีย น้อยว่าแล้วยังไม่ฟังอีกหรือ นี่ นี่ เสียงเหล่านี้ดำเนินไปอย่างดุเดือดเป็นครู่ก็เงียบหายไป และชั่วเวลาไม่ถึงอึดใจต่อมา นักบวชผู้นั้นก็ก้าวออกมาจากกระท่อม เดินกลับไปทางเดิมพร้อมด้วยผู้ติดตามที่เหลืออยู่เพียง3คน ขณะเดียวกัน ธนญชัยผู้นิ่งมองอยู่นานก็พอจะเข้าใจต่อเหตุการณ์ที่ผ่านมา แม้คร่าวๆแค่นี้ด้วยปัญญาอันชาญฉลาดว่าอะไรเป็นอะไร แต่ก่อนที่เขาจะคิดสิ่งใดไปต่อ ฉับพลันนั่นเอง ร่างของชายผู้หนึ่งก็โผล่ออกมาจากกระท่อม พร้อมกับมือถือคบเพลิงสว่างจ้าราวกับจะแข่งกับแสงตะวัน กวัดไกวไปมาอยู่หน้ากระท่อม ปากก็ร้องออกมาไม่ขาดระยะว่า ไป ไปให้พ้นบ้านข้า อย่ากลับมาอีกเป็นอันขาด ดูเหมือนความคิดแวบหนึ่งจะผุดขึ้นมาในสมองของธนญชัยอย่างปัจจุบันทันด่วน ก่อนที่ชายผู้นั้นจะกลับเข้าไปในกระท่อมหรือเปลี่ยนแปลงการกระทำของตนประการใด ธนญชัยรีบขึ้นจากเรือตรงเข้าไปหาผู้ชายผู้นั้นทันที นี่พ่อลุง ธนญชัยร้องบอก พ่อลุงทำอะไร ชายผู้นั้นชะงักนิดนึงและจ้องมองหน้าธนญชัยด้วยความแปลกใจอยู่เป็นครู่ จึงเกรี้ยวกราดขึ้นว่า แกเป็นใคร มาขัดขวางวิธีของข้าทำไม ไป รีบไปให้พ้นบ้านข้าเดี๋ยวนี้ แกพูดพร้อมกับยกคบเพลิงกวัดแกว่งเข้ามาหาธนญชัย ช้าก่อนพ่อลุง ธนญชัยยกมือห้ามอย่างรวดเร็ว ข้าไม่ได้ขัดขวางพิธีของพ่อลุง ข้าสงสัยอยากทราบว่า พ่อลุงทำอะไรต่างหาก บอกให้ข้าทราบหน่อยไม่ได้หรือ แกอยากรู้ไปทำไม ไม่ใช่เรื่องของแกสักนิดเดียว เสียงชายผู้นั้นยังไม่วายเกรี้ยวกราด แกไม่ต้องมาพูดกับข้าให้เสียเวลา ไป รีบไปซะ แหม ลุงก็ใจดำไปได้ ธนญชัยพยายามออด เอาล่ะ ถ้าลุงเสียดายเวลาที่จะตอบข้ามาก ข้าก็ขอรบกวนถามเพียงเท่านี้ ลุงไล่ผีใช่ไหม ทำไมแกถึงรู้ ธนญชัยหัวเราะออกมาจากลำคออย่างผู้รู้เท่าทันพร้อมกับตอบเลี่ยงไปว่า ความจริงข้ายังไม่รู้ถึง กันนั้นแน่หรอก ข้าเพียงเข้าใจเท่านั้น ทั้งนี้เพราะข้าเคยเป็นหมอพิไล่ผีมาก่อน เคยรู้เคยทำอย่างลุงนี่แหละ การเดินแบบดั้นเมฆของธนญชัยทำให้ชายผู้อ่อนด้วยความฉลาดเฉลียวต้องมองหน้าเขาอีกครั้งด้วยความฉงนฉงาย ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดเมื่อครู่ซีดเผือกลงเล็กน้อย ตายแหละนี่เขากำลังมาเจอเอาหมอไล่ผีเข้าอีกคนแล้วและหมอคนนี้จะเก่งไม่น้อยกว่าอาจารย์เขาทีเดียวมิฉะนั้นคงจะไม่รู้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่อย่างนี้ได้อย่างถูกต้องอย่างนี้หรอก ท่านเป็นหมอไล่ผีอย่างนั้นหรือ ชายผู้นั้นถามขึ้น ใช่ ธนญชัยได้ทีรีบขี่กระต่ายไล่ แล้วพ่อลุงล่ะ คงจะหากินทางนี้เหมือนกับข้า เปล่า ชายผู้นั้นปฏิเสธเสียงต่ำ ข้าไม่ใช่หมอไล่ผีแต่คนในบ้านข้าถูกผีเข้าสิงและข้าได้ตามอาจารย์มาไล่ออกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ ถ้างั้นลุงคงกลัวว่าผีมันจะวนเวียนอยู่ตามบริเวณบ้านนี้อีกถึงได้เอาคบเพลิงไล่ใช่ไหม ธนญชัยจี้จุดต่อไปอย่างไม่รั้งรอ ใช่ขณะนี้คนบ้านข้ายังไม่ฟื้นเลยกลัวว่าไอ้ผีมันจะวนเวียนอยู่แถวนี้และเข้ามาได้อีกเดี๋ยวจะต้องลำบาก อาจารย์ของท่านอยู่ที่ไหน อยู่วัดข้างหน้านี่เอง ชายผู้นั้นบอกพร้อมนับชี้มือไปยังหมู่บ้านซึ่งเรียงรายอยู่ตรงหน้า ท่ามกลางต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่เต็ม วัดท่านอยู่ตรงกลางหมู่บ้านนั่นแหละท่านเก่งทางขับไล่ภูตผีปีศาจมากรายไหนรายนั้นถ้าท่านได้ไล่แล้วไม่มีที่อยู่ได้แน่นอน และไม่ใช่ท่านจะเก่งไล่ผีอย่างเดียวท่านยังชุบชีวิตคนตายให้ฟื้นและสาปคนให้เป็นหินได้ด้วย คนบ้านนี้ทั้งบ้านต่างพากันนับถือท่านทั้งนั้นท่านเป็นคนที่วิเศษจริงๆแล้วสำหรับคนของท่านท่านแน่ใจแล้วหรือว่าผีออกไปจริงๆแน่ใจสิ แต่ยังกลัวว่ามันจะกลับมาอีกในระหว่างที่คนไข้ยังไม่ฟื้นนี่แหละ อาจารย์สั่งนักหนาว่าพอผีออกจากตัวแล้วและท่านลงจากบันไดบ้านแล้วให้รีบจุดคบ แกว่งไล่มันอย่าให้มันกลับมาได้อีกจนกว่าท่านจะไปถึงวัด ทำพิธีเรียกมันเข้าหม้อไปฝังเรียบร้อยแล้วนั่นแหละจึงวางใจได้ ท่านเองก็เป็นหมอผีท่านก็รู้ดีทุกอย่างแล้วไม่ใช่หรือท่าน ธนญชัยพยักหน้าแกล้งตอบว่า ข้ารู้เหมือนกันแต่ยังไม่แน่ใจว่ารู้ทุกอย่าง ทำไมหรือท่าน ก็ข้าเป็นแต่รู้วิธีการไล่ผีแต่คนของท่านข้าไม่ได้ไล่เองอาจารย์ของท่านเป็นคนไล่ข้าก็รู้เพียงแต่ว่าอาจจะเรียบร้อยจากการบอกเล่าของท่าน จะให้ข้าแน่ใจด้วยนั้นลำบาก ทางที่ดีขอให้ข้าได้เห็นคนไข้ของท่านก่อนสิ บางทีข้าอาจจะบอกท่านอย่างแน่ใจก็เป็นได้ว่าอะไรเป็นอะไร ท่านต้องเสียเวลาดูตัวคนไข้อีกทำไมในเมื่อขณะนี้ผีมันออกไปแล้วชายผู้นั้นทักท้วงทันควัน เพียงแต่ท่านดูตรงหน้าบ้านก็รู้แล้วผีอยู่ที่ไหนและจะกลับเข้ามาอีกไหมถ้าท่านเก่งจริง ธนญชัยทำเป็นหัวเราะพร้อมกับตอบว่า ก็ข้าดูเรียบร้อยแล้วนะสิว่าผีตรงหน้าบ้านนี้ไม่มีแต่กลัวว่ามันจะเข้าไปในบ้านอีกจึงอยากดูตัวคนไข้เสียก่อน ไหนขอให้ข้าเข้าไปดูหน่อยสิ เพียงเท่านั้นใบหน้าของชายผู้นั้นก็แสดงความตกใจออกมาทันที รีบละล่ำละลักออกมาว่า ขอเชิญท่านเข้าไปโดยเร็วเถิด กล่าวพร้อมกับหมุนตัวกลับเดินนำหน้าพาธนญชัยเข้าไปในบ้านทันที ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของธนญชัยภายในบ้านนั้นคือ ร่างของหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังนอนแน่นิ่งไม่ไหวติงอยู่กลางห้อง ที่ศีรษะอาบโชกด้วยเลือดแดงฉานไปทั่วเสื่อผืนเก่าที่รองร่างของนางผู้นั้น ธนญชัยจ้องมองอย่างงงๆพร้อมกับหันมาถามผู้ชายผู้นำอย่างแปลกใจ แต่ชายผู้นั้นร้องบอกขึ้นก่อนว่า นี่แหละคนในบ้านของข้าที่ถูกผีเข้า เมื่อครู่นี้ท่านอาจารย์ทำพิธีไล่ออกไปเรียบร้อยแล้ว เป็นไงผีมันไม่กลับเข้ามาอีกใช่หรือไม่ ทำไมถึงหัวแตกเลือดโชกอย่างนี้ด้วยเล่า ธนญชัยย้อนถาม ชายผู้นั้นหัวเราะพร้อมกับตอบว่า แหมท่านก็เป็นหมอผีไม่น่าจะถามข้าเลย ธรรมดาการไล่ผีมันก็ต้องมีตีกันเช่นนี้จึงจะหนี ผีแข็งเท่าไหร่ก็ตีเท่านั้น ถ้าตีถึงหัวแตกอย่างนี้ หัวผีก็ต้องแตกด้วย ถ้าคนตายผีต้องตายด้วยนะสิ ธนญชัยต่อ คนไม่ตายหรอกผีตายอย่างเดียว ธนญชัยไม่พูดว่ากระไรต่อไปอีก นอกจากก้มลงจับชีพจรของหญิงผู้นั้นอย่างพินิจพิเคราะห์ฉับพลันทันใดเขาก็รู้ได้ทันทีว่า หญิงผู้นั้นตายเป็นผีเสียแล้ว อย่างหมดหนทางจะคิดได้ว่าไม่ตายดังที่ชายผู้นั้นบอกต่อไปชั่วขณะหนึ่ง เขาจึงเงยหน้าขึ้นพร้อมกับถามผู้ชายคนนั้นต่อไปว่า แต่ถ้าผีไม่ตายอย่างเดียว คนตายไปเป็นผีด้วยล่ะ ท่านคิดจะทำอย่างไร ถึงตาย ท่านอาจารย์ก็ยังสามารถชุบชีวิตให้กลับคืนมาได้ ท่านไม่ต้องสงสัย เพียงเวลาปีเดียวเท่านั้นก็ฟื้น ชายผู้นั้นตอบอย่างภาคภูมิ มันมีสิ่งที่น่าดีใจอยู่หลายอย่าง คนที่ตายและฟื้นและถูกชุบชีวิตให้คืนมานั้น เหมือนได้เกิดใหม่ คนแก่ก็กลับเป็นหนุ่มสาวสวยกว่าเดิมทีเดียว มิหนำซ้ำยังไม่มีวันตายอีกเสียด้วย เวลาปีเดียวมันไม่นานอะไรเลยสำหรับการเปลี่ยนชีวิตใหม่อย่างนี้ ถ้าอย่างนั้นขณะนี้คนของท่านก็ตายแล้ว ตายแล้ว เจ้าของบ้านอุทานออกมาอย่างตื่นเต้นดีใจ จริงๆหรือท่าน ธนญชัยพยักหน้ารับคำ จริงสิ เพียงเท่านั้น ชายผู้นั้นก็ร้องลั่นออกมาว่า โอ้ สวรรค์โปรดข้าแล้ว คราวนี้เมียของข้าจะต้องได้รับการชุบชีวิต ให้กลับมาเป็นสาวสวยพริ้งอย่างเดิมอีก ว่าแต่ข้าล่ะจะทำอย่างไรให้ตาย จะได้ชุบชีวิตให้กลับมาเป็นหนุ่มพร้อมๆกัน ธนญชัยเห็นกิริยาอาการอันไม่น่าจะเป็นไปได้ของชายผู้นั้น ก็ได้นึกสงสัยยิ่งขึ้นว่า ท่านอาจารย์ของท่านมีวิธีชุบชีวิตยังไง วิธีของท่านก็เหมือนเอาศพไปเผานี่แหละ ชายผู้นั้นคุยอย่างรู้ดี พอเผาเสร็จก็เก็บกระดูกห่อผ้าแช่น้ำยาวิเศษในขวดไว้ พอครบปีก็ฟื้นคืนชีพ ท่านว่าไม่ทำอย่างนี้คนที่ฟื้นขึ้นมาก็จะไม่เป็นหนุ่มเป็นสาว แต่จะกลับแก่อย่างเก่าเสียเวลาชุบเปล่าๆ แล้วมีใครฟื้นคืนมาบ้างหรือยัง ธนญชัยซักถามต่อไปอย่างสนใจ ท่านเพิ่งจะลงมือทำไปไม่ถึงปี อีกไม่ช้านี่แหละจะต้องมีคนฟื้นคืนชีพอย่างล้นหลามทีเดียว แต่ข้าน่ะสิไม่รู้จะทำยังไงให้ตาย จะได้ชุบชีวิตคืนมาเป็นหนุ่มสาวกับเขาบ้าง ท่านช่วยข้าทีเถิด ชายผู้นั้นตีโพยตีพายพร้อมกับยกมือไหว้ธนญชัยอย่างน่าสงสาร ธนญชัยผู้เรืองปัญญามองหน้าแกอย่างขบขันขึ้นทันทีทันใด เมื่อความสงสัยทั้งหลายได้คลายไปสู่ความสว่างไสวด้วยการบอกเล่าจากแกเพียงเท่านี้ ถูกต้อง บัดนี้ธนญชัยพอจะรู้อย่างแจ่มแจ้งยิ่งขึ้นแล้วว่า นักบวชผู้ที่ชายผู้นี้นับถือหน้าตาว่าเป็นผู้วิเศษ เก่งในทางไล่ภูตผีปีศาจ ชุบชีวิตคนให้ฟื้นขึ้นมาได้ และสาปคนให้กลายเป็นหินนั้น เป็นความจริงที่น่าเชื่อถือได้หรือไม่เพียงใด ธนญชัยบอกกับตัวเองอย่างแน่ใจว่าอย่างไรเสีย นักบวชคนนี้คงจะใช้กุศโลบายในการหาเลี้ยงชีพกับคนบ้านนี้มากกว่าจะเป็นจริง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำบอกเล่าของชายผู้นี้ก็บอกออกอย่างชัดแจ้งแล้วว่าแกโง่งมงายเพียงใด มีที่ไหนการไล่ผีต้องเอาไม้ตีหัวคนจนตาย และคนที่ตายแล้วก็สามารถชุบชีวิตให้ฟื้นคืนมาได้โดยใช้เวลาถึง1 ปีเต็มๆ อย่างไรเสียมันต้องเป็นการหลอกลวงของนักบุญผู้นี้แน่ๆ เอาแหละจะเท็จจริงแค่ไหนคงจะได้รู้กัน ธนญชัยบอกกับตัวเอง เราจะต้องจัดการกับนักบวชคนนี้อย่างสาสมที่มันทำกับคนโง่พวกนี้ทีเดียว โดยไม่ยอมปล่อยเวลาให้ผ่านไปแม้แต่นิดเดียว ธนญชัยเตรียมคิดอุบายที่จะเล่นงานนักบวชผู้นั้นทันที และชั่วขณะนั้น ชายผู้เป็นเจ้าของบ้านก็เร่งรัดเขาขึ้นว่า รีบๆหน่อยเถอะท่าน ข้าจะได้รีบไป เมียของข้าเพิ่งจะตาย อยู่ช้าเนื้อตัวจะแข็งช่วยลำบาก ความจริงท่านควรรีบแบกศพเมียท่านไปให้อาจารย์ก่อน ธนญชัยตัดบทอย่างรำคาญ อันการที่ท่านจะตายน่ะมันไม่ยากหรอก ท่านแบกเมียท่านไปถึง พูดกับอาจารย์เรียบร้อยแล้วค่อยฆ่าตัวเองตายเดี๋ยวนั้นเลย ก็ได้ง่ายออกจะตายไป เอาเถอะ ข้าจะให้มีดพกท่านไปสักเล่ม รับรองว่ามันต้องช่วยท่านได้ตายสมความต้องการแน่ๆ ว่าพลางล้วงมีดที่เหน็บอยู่ที่เอวส่งให้ชายผู้นั้น ชายผู้โง่เขลาพยักหน้าอย่างเห็นจริง เอื้อมมือไปรับมีดพกจากธนญชัย พลางกล่าวขอบอกขอบใจ ขอบใจท่านมากที่กรุณาให้สติข้า ข้าจะทำตามคำแนะนำของท่านทุกอย่าง แต่ข้าเห็นจะต้องรีบไปก่อนแหละ ท่านจะไปชมพิธีของอาจารย์ด้วยไหมล่ะ ธนญชัยส่ายหน้าพลางตอบว่า ข้าเห็นจะไปพร้อมกับท่านไม่ได้ดอก เพราะข้าจอดเรือไว้ที่ท่าน้ำต้องกลับไปจัดแจงผูกให้ดีเสียก่อน ท่านไปก่อนก็แล้วกัน อย่างไรเราคงได้พบกันที่วัดอาจารย์แน่ อีกครู่ใหญ่ต่อมา หลังจากที่เตรียมการทุกอย่างตามอุบายพร้อมเสร็จ กล่าวคือหาผ้าขาวในบ้านนั้นมานุ่งห่มแบบนักบวช อันเป็นแผนการขั้นแรกในการพาตัวเข้าไปเผชิญหน้ากับอาจารย์ผู้วิเศษแล้ว ธนญชัยก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านที่แลเห็นอยู่ข้างหน้าทันที และชั่วเวลาไม่ช้าไม่นานต่อมา เขาก็มาถึงกระท่อมหลังใหญ่ซึ่งตั้งตระหง่าน อยู่ท่ามกลางการล้อมรอบของบ้านหลังน้อยใหญ่ และท่ามกลางผู้คนที่กำลังมุงกันแน่น เพื่อดูการทำพิธีชุบชีวิตเมียของเจ้าของบ้านผู้นั้น ซึ่งท่านอาจารย์วิเศษภายใต้เครื่องแต่งกายชุดเดิมที่เขาเห็น กำลังยืนเด่นอยู่บนแท่นตรงกลางของฝูงชน ฉับพลันทันใดมีเสียงฝีเท้าของธนญชัยปรากฏขึ้น ผู้คนทั้งหมดต่างก็หันมามองพร้อมกัน พอเห็นร่างนักบวชแปลกหน้ายืนตระหง่านอยู่ตรงนั้น ก็ให้นึกแปลกใจเป็นกำลัง ร้องถามออกมาเกือบจะพร้อมกันว่า ท่านเป็นใครมาจากไหน เราเป็นนักบวชมาจากป่าหิมพานต์ นักบวชปลอมตอบพลางชำเลืองตาไปยังผู้วิเศษ พร้อมกับยกมือไหว้แสดงความเคารพนอบน้อม ได้ทราบว่าท่านอาจารย์เป็นผู้มีฤทธิ์เก่งกล้า สามารถจึงอยากจะมาท้าแข่งขันกับท่านสักหน่อย ท่านคงไม่ขัดข้องมิใช่หรือ อาจารย์ผู้ไม่วิเศษอะไรดังที่คุย เมื่อได้รับคำท้าทายแบบจู่โจมจากนักบวชแปลกหน้าเช่นนั้น ก็ทำให้รู้สึกเดือดดาลร้อนใจเป็นกำลัง ด้วยไม่รู้ว่านักบวชแปลกหน้าผู้นี้จะมีฤทธิ์เดชจริงหรือไม่ แต่อย่างไรถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กล้ามาท้าแข่งเช่นนี้ให้เสียเวลา เสร็จกันแน่คราวนี้ กูจะเอาอะไรมาสู้กับมัน และหากไอ้พวกโง่เหล่านี้เห็นกูไม่มีอะไร มันจะไม่พากันเย้ยหยันใยไพ่กับกูกันเต็มที่หรือ เอาไปเอามาข้าวปลาก็ยิ่งจะไม่มีกิน เวรกรรมแท้ๆ นี่จะทำยังไงดี ผู้วิเศษนิ่งตรองหาทางอยู่เป็นนานสองนาน จึงคิดขึ้นได้ว่ายังไงยังไงก็ต้องเล่นไม้ตีป่าให้เสือกลัวไว้ก่อน ผิดนักก็หลบเลี่ยงได้ง่ายกว่าทางอื่น และดีกว่าจะไม่ยอมสู้กับมันเฉยๆ อย่างฉับพลันทันใด นักลวงโลกรีบดำเนินงานตามความคิดโดยเร็ว แกมีอะไรดีจะมาแข่งกับข้าผู้มีฤทธิ์เดชเก่งกล้าสามารถกว่าใครๆในโลก แม้แต่เทวดาที่ขันสู้กับข้าก็ยังต้องยอมแพ้ไปอย่างไม่เป็นท่า ถ้าไม่เชื่อแกก็ถามคนเหล่านี้ดู จริง ท่านอาจารย์ของเรามีฤทธิ์เก่งกล้าอย่างไม่มีใครจะสู้ได้ ชาวบ้านที่ชุมนุมกันอยู่ร้องตะโกนสนับสนุนขึ้น ทางที่ดีแกอย่าขันสู้กับข้าให้เป็นที่อับอายขายหน้าดีกว่า นักบวชลวงโลกได้เห็นทีก็รีบขี่แพะไล่อย่างไม่ยอมให้เสียเวลา ไปกลับไปเสียเถอะ ข้าไม่ถือโทษโกรธเคืองอะไรหรอก ที่แกเข้าใจผิดคิดสู้กับข้าโดยไม่รู้อะไรมาก่อน ธนญชัยหัวเราะอย่างรู้ทัน พลางตอบว่า แต่ข้าก็ไม่เคยกลัวใครเหมือนกัน พ่อมดหมอผีมีฤทธิ์เดชเก่งกล้าทุกคนในโลก ข้าท้าแข่งลองดีมาหมดแล้ว ไม่เห็นใครจะเก่งสักแค่ไหน ยังเหลือแต่ท่านคนเดียว ถึงจะพ่ายแพ้ย่อยยับกลับไปก็ไม่ว่า ขอให้ได้ทดลองดูสักตั้งก็แล้วกัน พูดจบเขาเดินแหวกฝูงชนเข้าไปหาอาจารย์นักลวงโลก ด้วยกิริยาท่าทางไม่หวั่นเกรงแม้แต่น้อย แกอย่าดื้อดึงอยู่เลย เดี๋ยวจะลำบากเจ็บตัวเปล่าๆ นักบวชลวงโลกแข็งใจขู่ต่อไป ผู้ที่มาขันสู้กับข้าแบบนี้ ไม่เคยได้กลับไปสักคน ข้าสาปให้เป็นหินทั้งนั้น รู้ไว้เสียด้วย ข้าไม่กลัว ข้าก็สาปได้เหมือนกัน ธนญชัยตอบ ท่านแน่จริงจะสาปมาก่อนก็ได้ แหม ไอ้หมอนี่ไม่ใช่เล่นเหมือนกันเว้ย น่ากลัวมันเก่งเอาการทีเดียว นักบวชลวงโลกนึกในใจ เราจะทำยังไงดี ทันทีนั้นความคิดแวบหนึ่งผุดขึ้นในสมอง นักลวงโลกจึงพูดออกไปว่า ข้ายังไม่สาปแกให้เสียเวลาหรอก เพราะข้ากำลังมีงานสำคัญ ข้ากำลังทำพิธีชุบชีวิตคน แกกลับไปก่อนเถอะ ไว้วันหน้าแกอยากสู้จริงๆค่อยมาใหม่ ข้ายินดีสู้กับแกทุกอย่าง พูดจบพลางก้าวลงจากแท่นที่ยืนเพื่อเดินเข้าไปในกระท่อม แต่ เดี๋ยวก่อนท่าน ธนญชัยร้องขึ้น ความจริงวันนี้อากาศปลอดโปร่งกว่าวันไหนทั้งหมด ท่านจะต้องผัดวันหน้าให้เสียวันดีเช่นนี้ทำไม ก็ข้าบอกแล้วว่าข้ากำลังทำพิธีชุบชีวิตคน นักบวชลวงโลกหันกลับมาตวาด ท่านกำลังทำพิธีอยู่ก็ดีแล้ว เราจะแข่งขันด้วยการชุบชีวิตคนไง ข้ายินดีทั้งนั้น หรือว่าท่านไม่สู้ก็บอกมา ทำไมข้าจะไม่สู้แก แต่คนมันตายนานแล้ว ข้าต้องรีบไปทำพิธีก่อน ขืนรอจะสู้กับแกต่อไปก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้เท่านั้น อ๋อ หมายความว่าคนที่ตายไปนานแล้ว ท่านชุบให้ฟื้นคืนชีพมาไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นท่านก็ไม่แน่จริงละสิ ธนญชัยแกล้งยั่ว ทำไมจะทำไม่ได้วะ ตายเมื่อไหร่ข้าก็ชุบได้ทั้งนั้น แต่ข้าไม่อยากเสียเวลากับแกโดยใช่เหตุ ข้าไปแหละ นักบวชลวงโลกขยับจะดุ่มเดินเข้าไปในกระท่อมอย่างไม่ฟังเสียง เดี๋ยวก่อนท่าน ธนญชัยร้องห้ามขึ้นอีก ทำไมของแกอีกวะ อาจารย์หันควับมาอย่างเดือดดาล มือข้างหนึ่งขึ้นลูบหนวดเพื่อข่มสติอารมณ์ แกอยากให้ข้าสาปเป็นหินหรือไง สาปมาเลยท่านอาจารย์ เสียงชาวบ้านตะโกนก้องขึ้นด้วยความหมั่นไส้ไปกับอาจารย์ด้วย ธนญชัยไม่ตอบ นึกจะหาทางจะเล่นนักบวชผู้ลวงโลกนี้ด้วยวิธีง่ายๆ และให้เสร็จไปโดยไม่ต้องยืดเยื้อเสียเวลาต่อไปอีก คิดพลางดูพื้นดิน ฉับพลันนั่นเอง เขาก็เห็นหนวดอาจารย์หลุดตกอยู่ที่พื้นสองสามเส้น ความคิดแวบหนึ่งผุดขึ้นมาในสมอง ธนญชัยรีบก้มลงเก็บขนมาเส้นหนึ่ง ค่อยๆประคองพร้อมกับเป่าฝุ่นที่ติดอยู่และยกขึ้นเหนือศีรษะ พึมพำแสดงความดีใจขึ้นมาในลำคอเบาๆว่า โอ้ สวรรค์โปรดข้าแล้ว ข้าได้ของวิเศษ อะไรวะ อาจารย์ถามขึ้นอย่างฉงน ธนญชัยกลับส่ายหน้าพลางตอบว่า ไม่มีอะไรหรอกท่าน ข้าดีใจที่มีโชคเก็บหนวดวิเศษของท่านได้เท่านั้นเอง ขอให้ข้าได้นำติดตัวไปเป็นเครื่องป้องกันภัยเถอะ และขอให้ข้าได้ขอโทษและขอบอกความจริงกับท่านด้วย ข้าไม่ได้เจาะจงจะมาท้าแข่งขันฤทธิเดชกับท่านหรอก ข้าต้องการมาขอหนวดวิเศษนี้จากท่านเท่านั้น แต่ข้าไม่รู้จักท่านมาก่อน การจะเข้ามาขอโดยดีนั้น เกรงว่าจะได้ผลน้อยกว่าที่ตั้งใจ คนเราเวลาฉุนเฉียวมักจะลูบคลำหนวดเป็นการข่มสติอารมณ์เสมอไม่ใช่หรือ ท่านผู้วิเศษข้าลาละ พูดจบทำทีเป็นเดินออกมา โดยไม่ยอมรอฟังคำตอบจากอาจารย์อีก แต่ เดี๋ยวก่อนท่านนักบวช เสียงชาวบ้านตะโกนขึ้นอีก หนวดของท่านอาจารย์เราก็มีป้องกันภัยอะไรได้บ้าง ธนญชัยยิ้มพร้อมกับบอกว่า สารพัดภัยนั่นแหละ ผีเจ้าเข้าสิง คมหอกคมดาบ สิงสาราสัตว์ต่างๆ และยิ่งไปกว่านั้น ยังมีคุณวิเศษเท่ากับแก้วสารพัดนึกทีเดียว เรามีหนวดวิเศษนี้ไว้แล้ว จะคิดอะไรต้องการอะไรก็ได้ดังที่ต้องการทีเดียว พวกท่านอยู่ใกล้แค่นี้ ไม่รู้จักกันหรอกหรือ จะรู้ได้อย่างไรในเมื่ออาจารย์ของเราไม่บอก ชาวบ้านตอบ ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปขอเสียสิ ธนญชัยกระตุ้น ข้าอยู่ไกลสุดล่าฟ้าเขียวยังได้ไว้แล้ว หนวดวิเศษอย่างนี้หายาก ท่านอาจารย์คงจะห่วงไม่น้อยทีเดียว จึงไม่ยอมบอกพวกท่านแต่แรก เท่านั้นเอง ชาวบ้านผู้โง่เขลาทั้งหลายก็พรวดพราดเข้ามาหาอาจารย์ผู้ยืนตะลึงอยู่หน้าประตูกระท่อม ต่างคนต่างยื้อแย่งร้องขอขึ้นกันเป็นพลวัน ท่านอาจารย์ขอหนวดวิเศษให้ข้าสักเส้นเถอะ พวกแกอย่าบ้าตามไอ้นี่ เอาไปทำไมกัน อาจารย์รีบตวาดขึ้นด้วยความตกใจ พลางขยับจะเข้าไปในกระท่อม ชาวบ้านเห็นเช่นนั้นก็คิดว่าหวง เลยเชื่อธนญชัยจริงๆจังๆร้องขึ้นพร้อมกันว่า ท่านอาจารย์ต้องให้ ท่านอาจารย์ต้องให้ แล้วกรากเข้าไปยื้อฉุดชายเสื้ออาจารย์ไว้ ไม่ยอมให้เข้าไปในกระท่อม ไอ้พวกระยำ กูจะถอนให้มึงยังไง กูไม่ให้ อาจารย์ตวาดอย่างเดือดดาล ปล่อย ปล่อยกูเดี๋ยวนี้ และพยายามดิ้นอย่างสุดแรงเกิด ยิ่งอาจารย์ดิ้นรนแสดงอาการไม่ให้เท่าไหร่ ชาวบ้านผู้โง่งมก็ยิ่งอยากได้เท่านั้น และไหนๆจับได้แล้ว จะยอมปล่อย ยิ่งถูกอาจารย์เหวี่ยงศอกสั้นศอกยาวด้วยความโมโห และเห็นไม่มีทางจะดิ้นหลุด ชาวบ้านยิ่งรุมกันเข้ากอดปล้ำถอนเอาทั้งหนวดทั้งเครา คนละหมับสองหมับเป็นพลวันกันไปหมด โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย อาจารย์นักบวชผู้ลวงโลก ร้องโอดโอยลั่นด้วยความเจ็บปวดตลอดเวลา และพยายามวิ่งหนีหัวซุกหัวซุน แต่ไปทางไหนก็ถูกเพื่อนกรากเข้าไปแย่งกันทิ้งหนวดทิ้งเคราทั้งเจ็บทั้งแสบ ทั้งปวดทั้งร้อนแทบจะขาดใจ ฝ่ายธนญชัยนักบวชปลอม เจ้าของอุบายซึ่งยืนดูอยู่ห่างๆก็ส่งเสียงยุเป็นการใหญ่ เร็วเร็วเข้ารีบถอน เดี๋ยวหนวดวิเศษจะหมดเสียก่อน ได้คนละหลายเส้นยิ่งดี ท่านจะเหาะเหินเดินอากาศหายตัวได้ด้วย ยิ่งยุยิ่งรุมแย่งกันใหญ่ คนที่ได้แล้วน้อยเส้นก็กระโดดเข้าไปแกะหน้าแกะหลัง ทั้งหนวดเคราต่อไปอีก เอากันใหญ่ ทั้งหนวดทั้งเคราอันยาวเฟิ้มเกือบจะเกลี้ยงรมร่ออยู่แล้ว นักบวชลวงโลกโซเซทรุดลงนั่งคุดเข่า ฝุ่นด้วยอาการเจ็บปวดปางตาย ฝ่ายธนญชัยของเราเมื่อเห็นเหตุการณ์ดำเนินไปสมใจเช่นนั้น ก็รีบกลับออกจากที่นั่นมาลงเรือล่องเรือต่อไป ด้วยความขบขันและสมเพชเวทนานักลวงโลกพอๆกัน